ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในช่อง Jirayu Fix นั่นเองยี่ วันนี้เรามาอยู่ในเกมไทคูนน้ำมะนาวนะครับมันเป็นในแบบไทคูนน้ำมะนาวนะครับ เก็บเลมอน เก็บเลมอน จึ๊บ แล้วก็ เอามาปั่นเอามาคั้น น้ำ คั้นเสร็จแล้ว จากนั้นก็ ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ ขายครับขายน้ำมะนาวครับ ไปเลยเติมน้ำ อะไร เล่นไง อ๋อตักน้ำมาก่อน นี่ โอ้เลมอนก็ไม่ขึ้นเลย เลมอนก็ไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย คั้นเสร็จแล้ว เอามาใส่ในเอาแก้วมาตักเลย เอาใส่เหยือก อย่า เอาจิ๊บตั้งไว้ ขายน้ำมะนาวครับ โอ้ยเสิร์ฟครับเอาไปเลยครับน้ำมะนาวครับเอาไป นี่นะครับเอาไปอีกครับเอาไปอีก เอาไปดิครับ เอาสรุปคุณจะเอาไหมโอ้หมดแล้วนี่หว่า ต้องไปเก็บ ต้องไปเอาคั้นน้ำก่อน จึ๊บ เก็บก็นานนานเนี่ย จึ๊บ เก็บไม่หมด คั้นน้ำคั้นน้ำ คั้นน้ำนะครับ กำลังคั้นน้ำอยู่นะครับตอนนี้ เอาเหยือกมา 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 ใส่เหยือก ได้มา6แล้วนะ คุณลูกค้าครับเอา ไปครับ เอาไปเลยครับ เอาไปเลยครับหมดแล้ว เอาน้ำเติมไป อุ้ยได้มา63 บาทเหรอ เราไปเก็บใหม่ก่อนละนี่งอกแล้ว เก็บเลมอนไปเลย เก็บเลมอนโอ้ยเก็บไปดิ <coughs> ทำน้ำเลย ได้6อันเองเหรอ แป๊บเดียวนะครับผมขอเอาเหยือกก่อนนะครับใส่เหยือกนะครับ ได้มา6เอาไปเลยครับ เอาไปเลยราคา20 บาทนะครับ หมดแล้วก็คือไม่หมดนะครับหมดแล้วไม่หมดนะครับ เอาละครับ ผมต้องไป เอาต้นเพิ่มก่อนไม่ใช่เอาต้นดิปลูกต้นไม้เพิ่มต่อ ไม่ใช่ต้นไม้ต้นเลมอนอะ เก็บเลมอนไปเลย โอเค เอาฝั่งนั้นไม่เก็บดีเหรอ เก็บไป ฮะเต็มแล้วเหรอเต็มแล้วโอ้ยเยอะมาก ได้มาเยอะมากอะ นี่ จัดการ อาเจี๊ยบ อ้าว เก็บดิทำไมไม่เก็บอ่ะ โอเคเก็บไป มี26มี26อันอยู่นะครับ เก็บไป เก็บไม่ได้เหรอ เก็บเก็บเก็บ เก็บโอ้ยช่างเลยไม่ได้เก็บมันแล้วต้นนี้ เก็บต้นนี้ก็ได้ เก็บ โอเคเต็มแล้ว ทำน้ำมะนาว โอเค เอาใส่เหยื่อโอ้ยใครได้เยอะแน่เลยอ่ะ สำหรับใคร นะครับตั้ง แป๊บเดียวนะครับ ไปครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ มีอีกไหมนะ อ้าวขอบคุณที่อุดหนุนนะครับเอาไปเลยครับโอ้ยยิ้มเชียว สวัสดีครับขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ สวัสดีครับอ้าวโอ้ยเดินผ่านไปเฉยเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ เนี่ย โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ โอ้สวัสดีครับขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขายเรื่อยๆรวย รวยเรารวยรวยแล้ว น้ำมะนาวครับคั้นน้ำมะนาว 100% ครับเนี่ย น้ำเลมอนหรือน้ำมะนาวเนี่ยช่างเลยเรียกน้ำมะนาวก็ได้เรียกเลมอนก็ได้ น้ำเลมอนครับน้ำเลมอนครับ น้ำเลมอนอร่อยอร่อยครับ คั้น 100% นะครับเนี่ยครับคั้นกับมือผมเลยนะครับ นี่ อะไร อยากจ้างพนักงานนะมีอุ้ย มีจ้างพนักงานด้วยเหรอ นักเลือกคืออะไรอ่ะ แป๊บเดียว เอาแล้วผมมาอยู่ที่ไหนอ่ะ กลับบ้านก่อน โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยน้องเพชรขับมาเล่นด้วยเหรอเห็นชื่อแล้วเนี่ย นี่ของผม ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ช่างเลย ซื้อ คนดีกว่า นักเลือก ซื้อมาโอ้ นี่มีนักเลือกแล้ว นี่ซื้อต้นนี้ด้วย จะได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ซื้อนักเลือก การไปโอเค ดีมากนักเลือก จืบคั้นน้ำคั้นน้ำโอเค ไปช่วยนักเลือกต่อดีกว่า รอแป๊บเดียวนะครับคุณลูกค้า ตอนนี้ผมกำลังเก็บ เลมอนอยู่นะครับ เต็มยังไม่เต็มนี่ เต็มแล้ว โอ้ยนักเลือกแล้วโอเค เอาไหนนักเลือก เอ้ยโอเค คั้นน้ำ
อย่า
ยา
อย่า
โอเค แล้วก็นี่
ไปเนาะ
เอาไปใส่เอ้ย เฮ้ย อยากให้มันเต็มไปเลยอ่ะ ให้มันเต็มไปเลย คั้นอีก โอเค
นี่
คั้นเสร็จแล้วจากนั้นเอ้ยน้องเพื่อนครับผมกำลังทำงานอยู่มาช่วยหน่อยได้ไหม ผมกำลังทำงานอยู่ ยินดีต้อนรับครับ เดินดีๆด้วยนะครับระวังรถชนนะครับรถชนนี่ไม่เหลือซากเลยนะครับเนี่ย ระวังรถชนนะครับระวังรถชน โอ้ยสวัสดีครับ ขายเลมอนนะครับเนี่ย อ๋อนี่ไงสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ โอ้รวยรวยรวยครับรวย โอ้สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ คั้นน้ำต่อ สวัสดีครับ ไม่ใช่กดผิด ตั้งไว้ก่อน สวัสดีครับ เอาไง ไม่มีใครมาโอ้สวัสดีครับเดินดีๆนะครับระวังรถชนครับ นี่คุณลืมทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านแล้วครับเนี่ยตัวดำจัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับโอ้ยน้ำมะนาวจะหมดแล้วโอ้ยไม่ใช่น้ำมะนาวน้ำเลมอน คั้นน้ำคั้น นี่ขายไป ขายไป แป๊บเดียวนะครับ คั้นน้ำก่อนนะครับ โอ้รวยแล้วผมอ่ะ <laughs> ผมรวยแล้ว ตักน้ำตักน้ำ โอเคสวัสดีครับ เอ้ย มีใครอีกไหมเนี่ยโอ้ย
ช่วยกันหน่อย
คุณลืมทาครีมกันแดดอีกแล้ววะเนี่ย
มาก่อน ก่อน
คุณมาร้านผมเว้ยลูกค้าคนเดิมเลยนี่หว่าเมื่อกี้ สวัสดีครับ โอ้จ้างแคชเชียร์ได้แล้ว แคชเชียร์แล้วแคชเชียร์โอเค ทำงานได้ดีมากเลย นี่ ขายได้ไหมอ่ะ ขายได้ คั้นน้ำ โอเค เดี๋ยวนะครับผมขอตักน้ำก่อน เอาไปเลยครับ เอาไปครับ นี่คั้นสดๆจากต้นเลยนะครับเนี่ย นี่ คั้น โอเคจ้างคนคั้นน้ำโอเค จะได้คั้นได้เร็วๆ จะได้คั้นได้เร็วขึ้นนะครับเนี่ย คั้นผมทำหน้าที่คั้นน้ำผลไม้ คั้นน้ำนะครับคั้นน้ำ นี่ คั้นไปเลย เป็นเรื่อยๆเดี๋ยวธุรกิจของเราก็จะเติบโต เอาสวัสดีครับ เฮ้ยแคชเชียร์ โอเค เดี๋ยว คั้นน้ำหมดแล้ว นี่เอาไป คั้นน้ำต่อ เรามีหน้าที่คั้นน้ำ เนี่ยอะไรเนี่ย ลังมะนาวเหรอไม่เอาไม่ต้องการเราต้องการต้นอย่างเดียวตอนเนี้ย270โอเคซื้อ มีคนงานเพิ่มไหมไม่มี350อันต่อไป ตั้งใจทำงานด้วยนะครับ นี่ ขายน้ำครับขายน้ำมะนาวครับขายน้ำเลมอนมะนาวเลมอนมะนาวเลมอนมะนาวอะไรกันแน่ก็ไม่รู้แล้วครับเนี่ย คั้นน้ำ โอ้ย มีเยอะมากค่ะ น้ำตอนนี้โอเคเอา ใส่เหยือก ตักใส่ โอเค อันต่อไป350โอเค ต่อไป350นะเฮ้ยเงินใกล้ถึงแล้ว ไหนมาดูพนักงานของเราหน่อยโอ้ทำงานขยันขันแข็งมาก โอเค นี่ เอาต้นเสียต้นไม้เพิ่ม นี่ โอเคซื้อ เฮ้ย มีคนงานเพิ่มแล้วนี่ จ้างคนงานก่อนก็แล้วกัน จะได้เร็วๆ คั้นน้ำมะนาว โอ้ยเหลือแค่นี้ มาตักน้ำตักน้ำ นี่ เอาล่ะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เย้ บ๊ายบาย